200 บาทครับ
นั่นเนื้อหนังกับคากิ
เรียบร้อยครับ อันนี้ของใครครับ
นี่ค่ะ เดี๋ยวอันนี้มันโถด้วย280เมื่อกี้ไม่ไว้ข้างบนของใคร
ไม่มีของอะไรครับ เนื้อหนังคากิ
นะคะสักครู่นะ
ผมเดินเร็วจังอ่ะ
อ๋อขอโทษ
1,593 27
200 บาทครับผมครับ
มา
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เออ ถูกต้อง เอาของไปเก็บก่อนรอบนี้
380
ออน620
ยกขาสามขาแล้วก็คากิสามถุง
สามขา ชุดละ590เท่าไหร่เนี่ย
ตอน 620ครับ
คนไหนคนละเจ้ากัน
เดี๋ยวนะ
ยกขาขาหนึ่งเลยใช่ป่ะเลนข้างหน้า
ผม รับอะไรดีครับ
เอามันโถค่ะ
โอ้โห
คากิ80 บาทครับ
ครับพี่เขาอะไร ครับ
ครับ
เนื้อหนัง
เนี่ยนะครับตอนนี้
อันนี้รับมีอะไรบ้างนะฮะ
คากิเนื้อหนังนะ
คากิหนึ่ง
แล้วก็เนื้อหนัง
คากิหนึ่งเนื้อหนังหนึ่งนะครับรอสักครู่นะครับ
เอาเจ้านี้ก่อน
อันนี้เพื่อนใช่ไหม
น้อง
เนื้อหนังได้แล้ว น้ำมันโถได้ไหมครับ
เท่าไหร่
120 บาทครับ
เออ เยอะจริง
เรียบร้อยครับ
อาเลนเนื้อหนังของพี่เขาได้ยังอ่ะ
ได้แล้วครับ
อันนี้คากิกับเนื้อหนังพี่รับของฝั่งนู้นเลยครับ เนื้อคากิเนื้อหนังพี่เขานะ
คากิหนึ่ง
อ่ะ มันโถหนึ่งด้วย
ได้ไหม
กินไหม
คากิหนึ่งเนื้อหนังหนึ่งมันโถมันโถด้วยใช่ไหม
มันโถก่อนกันด้วย
กล่องเท่าไหร่ครับผม
ตัวไหนครับ
ขาหมูครับ
80 บาทครับเนื้อหนัง120ครับ
อ๋อครับผม
มีเนื้อหนังใครบ้าง
พี่ทานเนื้อหนังในคากิไม่มีครับเนี่ยพี่ก็ต่อคิวอยู่
ของ น้องแสดงได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้ว ของพี่รับเป็นอะไรดีครับ
เอาขาหน้าหนึ่ง
คู่นะครับ
ขาหน้านะคะ
ขาหน้าหนึ่งครับ
มันโถ
หมั่นโถเท่าไหร่ดีครับ
เอามันโถ30 บาท
หมั่นโถกล่องละ30 บาทมี2 ใบครับ
อ๋อเอาของ
เอากล่องหนึ่งเนาะ
มันเอามันโถสองหนึ่ง
ยกขาขาหนึ่งมุกขาหน้าหมั่นโถหนึ่งกล่อง พี่โต๊ะมีอะไรยกขาขาหนึ่งบ้าง สับไงหมดนะ ข้างหน้าร้านมีอะไรลูก
อ่า โถดูก่อนแล้วกัน
อันนี้คากิลูก
อันนี้ยกขามีหมั่นโถไหม
หากินหนึ่งแนะนำหนึ่งครับมันโถได้ไหม
โถมันถุง